นุ่นอันนี้นุ่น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 หัวใจเห็น
นมบ่เคยเห็น มันก็แบบนั้นแหละลูกเอ้ย กูเบิ่งโสมหน้าคนน้อย แอบแม่ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าว ขึ้นมาเฮ็ดหยังลูกเจ้าคือบ่ดิ้นคนเดียวถ้าพ่อแซนก็มาจักหน่อยพ่อแซนมา
บ่
แอบแม่พี่น้องให้แม่ขึ้นมาอยู่นำกำลังเกี่ยวข้าวได้สามพร พวมแดดบ่ทันได้แก่แม่ก็อยากเกี่ยวข้าวแล้ว โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเบิดสุขุสุคนเนาะ พบพ้อกันอีกเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคลิปนี้ก็อยู่กับคนน้อยขี้ดื้อ ใช่เอิ้นแม่ขึ้นมายังลูกฮะ เอิ้นแม่ขึ้นมายัง แม่กำลังเกี่ยวข้าว ดิ้นอยู่คนเดียวเป็นหยังน่ะของเล่นก็อยู่เต็มอยู่นำกระท่อมน่ะหึ
บ่ บ่
บ่มีหมู่พี่น้องเอ้ย ลงไปเกี่ยวข้าวหาก็ได้สี่พร ลงไปแอบขึ้นมาแล ดิ้นอยู่คนเดียวบ่เป็นบ่ จักหน่อยพ่อแสนก็มาได้ลูก อ่ะสบายดีปะลุงก็จะเอา
จืดบ่เจียงน่ะ
ฮะ
จืดบ่เจียงน่ะ
เจียงหยัง
เจียงรถบ่นู่นน่ะ
โอ้ พ่อยังทันได้มาฮอดลูก จักหน่อยพุ่นแล้ว
จิตัวบ่
บ่ได้ตัวจักหน่อยพ่อก็มาถ้าจักหน่อยพ่อก็มาเจ้าดิ้นคนเดียวนี่ท่าเจ้าสิแอบแม่เฮ็ดหยัง ฉันแม่ลงไปเกี่ยวข้าวได้ถ้านนบ่สบายดีปะดุง
จ่ายไปดีปะลุง
โดย
โดย
<laughs> จักหน่อยพ่อก็มาด้วย
บ่
บ่หยังจักหน่อยพ่อก็มา เจ้าดิ้นอยู่กระท่อมเด้อท่าเด้อ
บ่
เอ้าขึ้นมาแม่ก็ขึ้นมานั่งอยู่ซื่อไปซี่จักหน่อยแม่ตู้ก็เป็นลมปะแล้ว บ่มีผู้เกี่ยวข้าวซอย มีหลานก็หลานดิ้นผู้เดียวบ่ได้มีลูกบัดมานั่งเผาหลานอยู่บัดนี้หลานบัดใหญ่แล จักหน่อยแพรวาก็มาลูกจักหน่อยแพรวาก็มาก็ดิ้นท่าก่อนเด้ มื้อนี้พากันเกี่ยวข้าวอยู่ไร่อันใกล้เถียงนี่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยบ่ได้ลงไปดุมพุ่น กะเก้ากะเท่าเอื้อยแพรวามาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยจังได้เฮ็ดเวียกนำแม่ตู้ซั่นเพิ่นก็แอบให้อยู่นำเพิ่นคือเก่า ถ้าพ่อมาลูกเอ้ยถ้าพ่อมาก่อนกินเบิดเอาไปถิ่มใส่ขยะพุ่นเด้อ กินเบิดเอาไปถิ่มใส่ขยะพุ่นลูกเอ้ย
บ่ได้
เบิดเด้ ไปถิ่มใส่ขยะพุ่นไป
บ่
ดิ้นอยู่นี่ท่าเด้อบัดนี้เด้อ
บ่
เอ้า ดิ้นอยู่นี่ท่าเป็นหยัง มีของเล่นอยู่น่ะรถกับบักหลายคันหนึ่ง เครื่องต่อก็มีน่ะ อันนี้มันไปใช้นี่ลูก อันเนี้ยประกอบมันนะ
ไม่ใช่
ไปใช้ตัวนี้นะ
จอบมันนะ จอบมันนะ
ตัวนี้นะไปใช้ น่ะของเด่นกับบักหลายๆนึง
ดูนั่นกี่งัวกี่ยังนะ
อยู่น้ำขี้งัวพู มันคือไปอยู่น้ำขี้งัวลูก
ดูนั่นกี่งัวกี่ยังนะ
โอ้ยมันคือไปอยู่ขี้งัวพุ่นน่ะเจ้าคือไปปะเหม็นพุ่น มันก็เปื้อนมันก็บ่ได้เด่นแล้ว นี่นะเด่นรถถ่านี่นะ
มัน ติ กี่งัวกี่ยัง
เก็บมาล้างเอาติดขี้งัวกะของเด่นยังดีๆอยู่มันคือสิไปตกถึกขี้งัว
จะมาล่างเอา
โดยเก็บมาล้างเอาไว้เด่นคือเก่า
บดินคือเก่า
แม่นซื้อก็แพงไอ้ลูกของเด่นบ่ได้ถูกๆได้นี่นะ
อันนี้ จื่อมาแต่ใจเอ้ยเอ้ยเอ้ยอินจื่อมาแต่ใจเอ้ยอินนะ
เอ้ยอินซื้อมาแต่ไทยพุ่นลูกเอ้ย
แต่ใจปะ
โดยซื้อมาแต่ไทยมาแต่ไกลได้ลูกเอ้ย
ให
ลิ้นแล้วก็ล้าง้ไว้
นุ่นบ่
โดยซื้อมาให้นน
จื่อมาให้นุ่นบ่
เอ้ยอินให้เด่นเจ้าบัดไปเด่นเสียไปสิมันก็ เพไว้แล้ว
ไปเลย
ดิ้นหมอมให้มันก็เพไว้
ดิน มันอ่อนอยู่เลย
อันไหนอ่อนนะ
อันนี้อ่อนอยู่
แข็งบ่แม่นอ่อน
อันนี้จะอ่อน อันนี้จะอ่อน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 
ก็คนเว้าเป็นเอ้ยบ่มีหมู่เว้าดิ้นผู้เดียวบ่เป็น
อันนี้ จะอ่อน
แม่นบ่แม่เว้านะฮะ
อันนี้ จื่อมาแต่ใจเนี่ย
ซื้อมาแต่นำบ้านเฮาอันนี้น่ะลูก
บ้านเฮานะ
โดย คนเว้าเป็นเอ้ยบ่มีหมู่เว้าเลยอยากให้แม่ขึ้นมาเล่นนำ
อันนี้นะ จื่อมาแต่ใจ
ซื้อมาแต่บ้านเฮาพุ่นแหล้วดู
อันนี้ จื่อมาแต่ใจ
จื้นมาแต่บ้านเฮาพุ่นแหล้ว
อันนี้ จื่อมาแต่ใจ
จื้อมาแต่บ้านเฮาพุ่น
อันนี้ จื่อมาแต่ใจ
จักบ่ฮู้ลืมแหละตัวนี้มันเพแล้ว
บ่นุ่นจื่อมา
โอ้พอนนซื้อมา พุ่นน่ะไผมาแล้วพุ่นน่ะปาเตอร์ ไผมาว้าผู้นนมีหมู่แล้ว พุ่นน่ะมึงแน่ คือบ่เจ้าว่ะ น่ะไปเกี่ยวข้าวมีตู้ผู้ตู้เกี่ยวข้าวมานั่งเผากันอยู่นี่คือบ่ บ้านโคกเฮามีบ่แบบนี้ น่ะไผมาแล้วพุ่นน่ะ ไผมาแล้วไปถามอยู่ เช้าแล้วบ่เป็นไข้นะจอก สบายดีเด้อ โดย โอ้จากเราพายสัมภาระเราพลึกอยู่ดอกเนาะเห็นกระบุงกระตาแล้วเราอุ่นใจน้ำอยู่ดอกมีหยังนี่เนาะ
สวัสดีป้าลุง
โดย
ป้าดุง
ใส่บามาในดินมีหมู่แล้ววันนี้ เอ้าพากันเด่นอยู่เทียงกะจังหน่อยพอเฮากะมาน่ะลุงเตี้ยกะมีลุงเตี้ยกะเตรียมเครื่องสิไป เบี้ยพุ่นน่ะลุงเตี้ยกะ
ไปเรียกแล้วมื้อนี้
ถ้าไปพร้อมพ่อเซน พ่อเซนว่าสิมากินข้าวอยู่หน้าพี่แล้วอ่ะ ไปว่ามานี่อยู่ลูก มามาสาวถามมึงอยู่ว่าเศร้าแล้วบ่ เศร้าแล้วเป็นไข้นะ ฮะ
กินเพิ่งคนว่าลูก
เศร้าแล้วเป็นไข้นะมามึงอยู่
เอาแล้ว
ยังอยู่ กินนะบ่สยานะ กินยาแล้ว จนหยอดไปหลายเติบไข่จากมือได้ลูก
อย่าเบิ่งตัวใจจับ
โทรศัพท์เพแล้ว
สองมื้อแล้ว
กินเช้าได้สองมื้อแล้วอะ ไข่สองมื้อบ่คือเช้าสองมื้อ โอ้ไข่สามสองสามมื้อ เตอ พอดียุบไปหลายเติบเนาะเบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นก็ยุบไปหลายเติบ
ถ่ายน้ำนี่ นี่มาหาแม่ก่อน
ไข่แบบลงท้องนะเนาะ
อืม
ไข่ลงท้องไปลงดินน้ำบ้าผู้ลูกไป เอ้าเฮ้ยไฟจะเป็นแนวนั้น เพิ่นมีโมแล้วลงไปลอยลงไปเกาะก่อนบัดนี้ <laughs> ใช้ขึ้นมายัง เอาเฮ้ย <laughs>
สบายดีป้าลุง
เลยสบายดีป้าเตอย้อนแสงมันมืดกว่าเก่าบัดนี้ <laughs> ขึ้นมาเข้าห้องน้ำพี่น้องเอ้ยป้าแดดออกแล้วพี่น้อง
เพิ่นมาเข้าห้องน้ำ
เทิงผ้าแจ่มใสพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้กะ เมื่อคืนนี่ก็พากันนอนนะเมื่อคืนนี่ก็พี่น้องเอ้ย พากันนอนนะว่าพอได้เฮ็ดเวียกแต่เช้ากับบ้านนี่ก็คนเข้าค่ำแน่ก็เลยบ่ได้เมื่อเลย นอนนาเลยเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้คือได้ยินพ่อแสนว่าสิมาอยู่ว่าซั่นยังบ่ทันได้มาพี่น้องเอ้ย สิฮอด8 โมงแล้วยังบ่มาอยู่พ่อแสนกะ ประตูเฮาก็ตัดเอาคือเก่า ผู้เกี่ยวก็เกี่ยวผู้ตัดก็ตัด มาพี่น้องเอ้ยเนาะลงมือเกี่ยวข้าวก่อนบัดนี้ มื้อนี้ก็แดดคักคักมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แถวเกี่ยวนี่ก็สิเป็นเกี่ยวเอาข้าวปลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าข้าวปลูกนี่เราต้องเกี่ยวเอาเราต้องซ่อมกกซ่อมเหงามันเพราะว่าเราสิเอา พวดเอาตีเอาพี่น้องเอ้ย ยังอีกบ่หลายดอกเนาะบัดนี้ก็ยัง บ่หลายปานใดบัดนี้พี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆก็บ่เกิน4มื้อเนาะก็แล้ว โอ้ถ้าพอเราตัดอยู่พู้นพี่น้องเอ้ย <laughs> ตัดไปน้ำเก็บหญ้าไปน้ำ มาพี่น้องเอ้ยเนาะลงมือเกี่ยวอีกก่อนบัดนี้กินนี่ขึ้นไปน้ำอานนท์น้อยเพิ่นแอบให้ขึ้นไปเป็นโม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้แพรว่ามาเลย ลงมาเกี่ยวข้าวต่ออีกบัดนี้พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาต้อนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นมาแล้วขึ้นมาต้อนก่อนมีหยังเด้ให้ต้อนอยู่บ่
มากมากข้าวนุ่ม
น้ำมักพร้าว <laughs> มีหยังให้ต้อนอยู่บ่โดยสบายดี
สบายดีพี่น้อง
พูดเอาตัวนี้
ใช้นุ่นเอาตัวไหลให้แม่ต้อนน้ำในกัวน่ะต้อนคนเดียวพุ่นน่ะแกะบ่เป็นก็กุมอยู่บัดนี้ <laughs>
อ่าใช่
ขี่เลย
โอ้ยฉีกเลยเอาล่มเลยลูก
โอ้ยใช่พูด
ขี่เลย
แล้วเนาะ
ดึงจนหัวคิดหัวขอบมาเลย
ขี่เลย
พุ่นได้เอาอันกระติกนี่บ่ใช่ กระติกอันนี้เอามาใส่น้ำแข็ง อันนี้ไข่ดิบบ่
ไข่ดิบแล้ว
ยายเพิ่นเห็นน้ำ
10,000 กีบ
10,000 กีบ ได้4หน่วยพี่น้องเอ้ยเนาะเดียวนี้ ตะกี้10,000 10หน่วย2ปีขึ้นหลังพี่น้องบัดนี้10,000ได้4หน่วยบัดนี้
เรือ
มาตอนน้ำแข็งแน่ฮ้อนแน่
ตัวนี้
ท่อมันบ่มีท่อลูกเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ท่อมันจะแก้ยุกเก่าเลยนี่แก้แบบสิแก้ยุกกินด้วยนี่ลูก
เนาะแกะอยู่กินเลยลูก
แม่เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีท่อเลยลูก
แกะเป็นบ่อนี่เด้
แม่
แพรว่าได้เด้อบ่ลูก
นี่ทั้งนี้ นี่ ได้
ได้แล้ว
นี่ทั้งนี้ลูก
จังไร
นี่พ่อสิบอกว่านี่
อันนี้ลูกสอนมันให้ลูก
ดูจอนั้นจังเลย
แล้วพ่อสิให้ก่อน
ว่าจังเลย
นี่
<laughs> แกะเป็นบ่ นั่นแล้วเห็นได้นั่นได้ลูกเอ้ย
น้ำเองพี่น้องเนาะบ่
บอก
โดย ทุบใส่หันโลด
เนาะตัว ผมมาน้ำแกงอยู่ดอก
<laughs> แข็งชมชื่อว่ากระติกเฮานั่นบ่ได้มีขี้เหงื่อบ่
บ่ได้
เพราะว่าใส่น้ำกินว่านนี่เด้ได้อยู่ดอก กินข้าวแล้วบ่เจ้า
ยังอยู่
บ่ยันว่า นึ่งข้าวกินเองซะเนาะ
ยังไงกินโอ้ยบ่ได้นั่นดอก
กิน
แต่เมียบ่อยู่นี่คืออดนะเนาะ
ตื่นมาก็ช่วยเลยพี่น้องเอ้ย
วัดได้
บ่ ยังว่าอดว่าเมียบ่อยู่อะ <laughs> บ่เฮ็ดให้กินก็บ่ได้กินนี่ดอโอ้ยจงลาบปลาได้ไว้อยู่มีอยู่ลาบปลา ลาบปลา พอตู้อ้วนลาบเช้านี่
เต็มกระติกเลย
ซื้อมาจากพันน่ะ 10,000บ่
10,000
พอดีกระติกหนึ่งพี่น้อย ขนมเอาขึ้นไว้เทิงพุ่นน่ะ
อืม
เพิ่นอยู่เพิ่นพากันอิ่มเลยเด้ พอดีกินข้าวกินน้ำแล้วจึงไปเวียกต่อ
ไปอันนี้เก็บไว้ก่อนบ่เนาะ
โดยเก็บไว้ก่อนให้เจ้าของประตู
ไว้ก่อนเด้อ นี่
ของตู้อ้วน
เอาขนมมากินแล้วขนม
ตู้อ้วนนี่เอ้าเป็นหยังจักเป็นหยัง นะ
โอ้ยสบายดีเนาะ
โดยสบายด
บ่ได้เป็นหยังดอกเพราะว่าสิย้ายสายมันหวดมาเพียงคอตัวนี้เพราะมันขอดมาพี่โพด
ี อ๋อเห็นขึ้นมาจักว่า เห็นนั่นบ่จักเห็นชื่อน้ำเย็นมาแล้วจักว่า
ครับ น้ำบ่มันก็นี่มันเบิดน้ำมันแน่สิเติมน้ำมันก่อนจังสิไปนะ
อ๋อ โดยคิดว่าเห็นชื่อน้ำเย็นนะขึ้นมานะ
บ่ เลยมาย้ายสายก็แม่นเลยสองมาน้ำมันก็เบิด
โดยกี่เบาจักเป็นหยังอยู่แล้วคือเห็นขึ้นมาน้ำหลัง
บ่เป็นหยังดอกจักก็
เอากินพวกมันเย็น ว้าย อันนี้ก็สิไปเฮ็ดเวียกคือกันบ่เอ้ยนี่ก็เอ้ยฮะ
ไปเฮ็ดเวียกคือกัน
ไปเฮ็ดเวียกคือกันเด้อ <laughs> จุมเจ้าพากันดิ่นอยู่เที่ยงบัดนี้สองคนจุมเจ้าเด้อ
นั่น
อยากอยู่เปลี่ยนกันสะดวกเปลี่ยนกันเพว่าดุกแล้วก็อานนท์ขึ้นเด้อเด้อ
เอาจะเอาอะไรบ่นี่นะ
ผู้ เอาแล้วผู้พ่อแสนก็เตรียมเครื่องสิไปแล้วพี่น้องเอ้ยกับลุงเตี้ย
แม่นุ่งอันนี้
นุ่งอันนี้ให้แพรว่านุ่งลูกแพรว่าเมื่อกี้นี่บ่มีส่งนุ่งนะแพรว่านุ่งคือพอดีใช่บัดอันนุ่นนุ่งคือบ่ได้เจ้าหัดเอาบ่ล่ะปะ
เอา
ฮัดได้ไงวะ
หัดหัวจุกเอา
แม่ เอา
โอ้ยส่งผู้หญิงเลยลูกให้แพรว่านุ่งซะ ส่งผู้หญิงเลยลูกบ่แล้วแม่ซื้อให้ใหม่ แล้วซื้อให้ใหม่ไปหาเลือกส่งผู้ชายนี่ให้แพรว่าเลยสะดุกมันเป็นส่งผู้หญิง ทางนี้ก็กำลังสิเตรียมโตไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ลุยทางไผ่ทางมันพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ลุยเกี่ยวเข่าทางนั้นก็ไปลุยทางนั้นต่อวะ <laughs> แบ่งกันไปพี่น้องเอ้ย โดย
วิวข่อยยังตกลงตกลงผม
<laughs> วิวตกวะมาเกี่ยวเข่าวิวตกวะโยเจ้าบตีดาการเกี่ยวเอาเว้ย
บ่ได้ขึ้นนะไปหาอยู่ ไปที่กูแล้วว่ะที่สูงเลย
<laughs> ขึ้นไปเกี่ยวเข่าอยู่ไปจี้กูติ เอาสไปเดินทางปลอดภัยเด้อ บายบายเดินทางปลอดภัยเอ้ารถมันคือติดบ่ได้
ที่ยากเลยวะ
มันอยากติดยากแล้วเนาะ
ไปก็เด้อบ๊ายบาย
บายหยอกบายพอแล้วไหมลูก เอาแพ่ว่าเปลี่ยนส่งให้น้องได้ลูก นุ่งส่งน้องซะเปลี่ยนส่งก่อนลูกละ พอไปแล้วเนาะ เห็น <laughs> พอไปแล้ววันนี้เจ้ากระดิ่นอยู่กับอานนท์เด้อเด้อพากระดิ่นอยู่เทียงเด้อเจ้าหน่อยสาวลงไปเกี่ยวเข่าก่อน ผู้เป็นไข่จนย่อย จนอันน้ำหนักลดเลยแพรวาโยบลงหลายเติบ จำเป็นไข่แล้วก็โยบลงไว้เนาะพี่น้องเอ้ยเด็กๆก็ได้ ผอมลงข้าวเดียว ไปเกี่ยวเข่าก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพอเพิ่นกลับไปเฮ็ดเวียก ทางพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยทางนอกพุ่นเนาะทางเฮาก็เกี่ยวไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆแบ่งหน้าที่กันเนาะ แบ่งหน้าที่กันไปเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ผู้พี่น้องเอ้ย ไปเอาส่งนำเอื้อยมานุ่งจนได้ แม่ว่าสิให้แพรวาเลยซะ ว่าไปเอานำเอื้อยมานุ่งจนได้ ส่งผู้หญิง <laughs> เพิ่นห่วงพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเป็นส่งป้าเพิ่นซื้อฝากมาให้ เพิ่นเลยห่วง บ่ย้านตกบ่
ป้านุ่นนะ
โดยป้าเงินฝากมาให้ แต่อยู่ฝั่งไทยพู้น เพิ่นเลยห่วงพี่น้องเอ้ย เพิ่นเลยบ่อยากให้
ป้านุ่นนะ นุ่นนะ
โดยป้านุ่น ป้าเงินฝากมาให้อานนท์
ป้านุ่น
โดยป้านุ่นก็ได้ลูก ป้านุ่นก็ได้ พากันเล่นอยู่นี่เด้อบัดเด้อ แม่ลงเกี่ยวข้าวถ่าเด้อ
บ่ บ่บ่
เล่นอยู่นี่เด้อน่ะ ใกล้ๆ นี่กึบกึบกึบ
บ่ให้แม่ไป
เอ้า บ่ให้แม่ไปมันก็นานแล้วเด้อลูกหล่ะ แม่ตู้เฮ็ดสองคนสองเฒ่าก็นานแล้วเด้อ
บ่ ให้แม่ ไป
น้ำบักช้างบักหมี่ก็อยู่นำ
อย่าเมื่อบ้าน
บ่แลงบ่แลงจั่งเมือ
อย่าแรงเดี๋ยวนี้
อันนี้มันบ่แม่นบ่แลง มื้อนี้แดดยังมาหาแดดพู้นน่ะ
แดดอ่อนเกินหรอ
โดยแดดอ่อนก่อนเมือจั่งบ่ฮ้อนแดดดอกเอ้ย พากันดิ้นอยู่นี่ท่าน่ะ แพรวาก็นอนอยู่อู่พู้น ได้อู่ไผอู่มันหนึ่งอันนี้ น่ะ แพรวาก็นอนอยู่อู่พู้น ป่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็พากันลงไปเกี่ยวข้าวต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ผู้สองเฒ่าแล้วพากันใส่แอ่นแอ่นอยู่พู้นน่ะ <laughs> แบ่งหน้าที่กันเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวแสนก็ออกไปเฮ็ดเวียกข้างนอกเนาะ ทางเฮาก็เกี่ยวไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ตามภาษาบ้านเฮาเนาะ บ่ได้ว่านั่นดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ พอเก็บเกี่ยวได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย สองเฒ่าเราตัดเอา เอาจักตัดไปซี่ก็ไวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้อยู่ แต่ว่าก็อยากช้าตอนมัดพี่น้องเอ้ย เอ้า กุ๊บคือไปนอนสะระแงงอยู่ไฮ่นาพุ้นกุ๊บอะ <laughs> เอาลงมากลางให้ต่อเพื่องวะ <laughs> ลมพัดเพิ่นว่า พ่อแสน บ่าวแสนเพิ่นก็พอดีซื้อน้ำเย็นแวะมาให้พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ซื้อน้ำเย็นซื้อขนมมาต้อนอานนท์น้อยนำเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเมื่อคืนนี้พากันนอนนาเนาะ เพิ่นก็ได้ซื้อขนมมาต้อนอานนท์น้อยเลยพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางแม่น้องอานนท์ก็สิขอจบคลิปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ ทางท่าพ่อเพิ่นก็ตัดเอาพี่น้องเอ้ย ตัดเอาก็ไวกว่าเกี่ยวอยู่ แต่ว่าอยากช้าตอนมัดเนาะ ถ้าผู้ใดแบบเรียบร้อยก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องมัดแบบเฮาตัดเอาแล้วมัดมันกระจุกกระจุกพี่น้องเอ้ย เว้าไปเลย <laughs> ยาวยืดยาวไปเลยแล้วบัดนี้ กินแล้วบ่น้ำเย็น
กินนะ
มา ไวอยู่เด้นะ สิแล้วเครื่องไฮ่แล้วเนาะ เอาพี่น้องเอ๋ยเนาะ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ทางแม่น้องอนงก็สิขอโตเกี่ยวข้าวก่อนบัดนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะ เฮาก็สิขอตากแดดเกี่ยวข้าวต่อบัดนี้พี่น้องเอ๋ย <laughs> โดย สบายดี